สวัสดีพี่น้องครับตอนนี้ในช่องของเอกพิวัตรลำเพลิน
สวัสดีครับอะไรโอ๊ตตุน
Official นะครับ ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปงานพี่น้อง
หืม
อืม เดินทางไปงานไง
ใช่ครับ
มาที่ไหนเหรอ
ใช่ครับ
250 กิโล
นี่แหละเนาะ
ที่อำเภอโชคชัย จังหวัด
รู้ข่าวหรือยังอ่ะ
ข่าวอะไรอ่ะ
หืม
ข่าวด่วนเลยนะ
หืม
ข่าวอย่าง
ข่าวมันด่วนมาก อยากรู้ไหม
ไม่
เอาช่วยอยากรู้หน่อย มันเป็นการที่แบบว่า มันเป็นการสูญเสียนะ
อ๋อเหรอ
เออ เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
อะไรเหรอ
สดๆใหม่ ๆ เลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
เกี่ยวกับอุ๋งอิงด้วย
ทำไม
พี่วาด
เออ
ฮะ
จริงเหรอ
ไม่
ไม่จริงอ่ะ
ไม่ใช่เอง ไม่ตอนนั้นคือยังเห็นอยู่เลยนะ
โอ้อะเห็นอะไร
ไม่รู้
อ๋อ
เอาเลยเลย
เอาหน้าใหม่สิ เอาใหม่ เออ ทองพูนมันตายแล้ว
หึ
พูดได้ก่อน
ทองพูน
แกะแพะน่ะเหรอ
เดี๋ยว
เออ
เอาทำไมอ่ะ
เอา
ไม่รู้ เหมือนมันจะป่วย ป่วยมาสักพักแล้วเนี่ย เนี่ยมาดูในคลิปแล้วก็มาดูในคอมเมนต์เนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม
สงสารจัง
มันตายแล้วเมื่อเช้า
ท้องปุ่นที่บ้านน้องเดมาที่ว่าขึ้นมาหาน่ะเดมัน
ใช่
อืม
อีตัวเล็กที่ว่าได้ขึ้นมาขึ้นเวทีน่ะ ที่ว่าตัวสีน้ำตาลสีขาวน่ะ
เออ
อุ้ยไปบ้านกับพ่อเด็กไปหยอกมันอยู่เด
รอ
อืม
อ๋อ
โอ้ย
ไม่ได้ลง
ไม่ได้เอาลง
ช่องแบ่น้อยน่ะ มันมีช่องช่องที่เป็นช่อง YouTube ที่ว่า แบ่น้อยทองพูน ทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิง
จริงอยู่บ่องค์หญิงคือบ่ว่าจั่งใด
อุ๋งอิงกับว่าท่านรู้
อ๋อเหรอ
เอา
อุ๋งอิงน่าจะยังไม่รู้นะเนี่ย เพราะเนี่ยคลิปเพิ่งลงใหม่ๆเนี่ย เมื่อสิบเก้านาทีที่แล้ว
อ๋อ
ทองพูนตายแล้วข่อยก็เลย ตอนแรกก็ไม่รู้แต่ว่าเนี่ย ไปดูคลิปตัวเองแล้วแบบมันมีคนมาคอมเมนต์
อ๋อเหรอ
คอมเมนต์ว่า อ่านพี่ทองพูนตายแล้ว ล่าสุดอ่ะอืม ก็เลยว่าเอ้าอีหลีบ่วันนี้ก็เลยจำได้ว่ามันมีส่อง ก็เลยขอไปค้นหา
อืม
แล้วค้นหาก็เห็นเขาเจ้าลงจริงๆว่า น้อง ได้สิ้นชีพแล้ว
น้องตุย อาจจะ
ปกติมันมีอาอายุยืนไหมสัตว์อันเนี้ย
เยอะก็นี่อยู่โอ้ยน้องเพิ่งเล็กๆเองหนึ่งอาจจะกินนั่นหญ้าหรืออาหารที่ถึกสารฆ่าแมลงบ่
อือฮึ
อย่างใบกระเทียมใบใบกระเฉดใบกระถินหมู่นี่
ไม่กัดไปกระถิน แล้วมันอาจจะกินเข้าไปแบบมันจะเกี่ยวกับลำไส้อะไรพวกนี้ใช่ไหม
เออ แม่น
นี่พี่น้อง
ก็บางทีบางทีอะเอาตั้งแต่น้อยๆมามาเลี้ยงเลย แล้วเขายังไม่หย่านมจั่งซี้น่ะ บางทีให้กินนมหรือกินอาอาหารที่มันเหมือนเด็กน้อยแล้ว เขาสิเอิ้นหยังวะเหมือนกินอาหารไม่ถูกประเภทจั่งซี้แหมมันก็สิสะสมสะสมมา
อือฮึ เออแต่ว่า มันก็มาจากแม่เร็วอยู่นะ มาตั้งแต่น้อยๆพุ่นน่ะเนาะแต่ว่าเห็นอยู่หลังเวทีพุ่นน่ะ
แม่น น้อยๆหนึ่ง
สารอาหารมาพ่อ
เออ
พอได้กินนมแม่สิ
ใช่
นี่สงสารจัง เวลาไปบ้านน้องเนี่ยก็แบบก็พอได้ไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรมันอยู่นะ
โดย
พอได้ไปหยอกพอได้ไปเอาหยาป่อนมันอยู่เด้
ใช่ครับ
อืม
นี่ถ้าเห็นแบบนี้แสดงว่าเลี้ยงวัว
ใส่
บ้านเนี่ยสิ
สีมีเฟืองอย่างติ
แมนโอ้ยอยากเตะบอลจังเลย
อู้อยากเตะบอลจังเลย เอาพี่น้องก็ขอแสดงความเสียใจเนาะ
เนี่ยครับ
กับแม่น้อยนะคร
เอาเพิ่งรู้อีหัลีช็อกเลยแทบช็อกเลยเนี่ย
บ มันก็พอดีเลยมันก็มาเกิดเป็นแบบดุกดิกพอดี
เออเออเอออาจจะใช่เนาะบุพเพสันนิวาสอาละวาสก็ได้
ดุกดิกก็มาพอดี อืม เป็นบุพเพสันนิวาส
แต่ว่าเราไปเนี่ย
ตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งก็ไปอ่ะ
อยากไปเที่ยวฟาร์มโชคชัยอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ เราจะถึงกี่โมงอ่ะ
สามชั่วสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง
ถึง
เขาไม่ใช่มีอะไรอ่ะ
ฟาร์มโชคชัย
มันก็มีฟาร์มวัวฟาร์มนมนี่แหละฟาร์มใหญ่เป็นฟาร์มฟาร์มวัวนม
เออว่าฟาร์มวัวนม จะก็จะมีแพะมีม้ามีอะไร
อืม
อ๋อ
นู่นนี่นั่นก็เหมือนเราไปเที่ยว
ใช่
ขอซื้อจังเลย
ธรรมชาติน่ะ เออ แล้วก็แบบว่า ไปกินนมวัวไง
เหยื่อเขาไม่ค่อย
ไปกินนมวัว
ใช่เหยื่อเขาไม่ค่อยอันนี้ธรรมชาติหรอกเพราะเขา
ทำไม
ไปกินนมวัวไหม
เขาไม่ธรรมชาติเหรอ
เขาไม่ธรรมชาติครับ
ฮะบีบทำไมอ่ะให้ไปสิ
เอาก็จะชวนไปกินนมวัว
ไปสิ
เออ
จะไปกินลองกินสดๆเนาะบีบคั้นจากเตาแล้วโอ้ยนมวัวอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย
นี่เคยไปตอนเด็กจ้ะทัศนศึกษา
ใช่ฟาร์มโชคชัย
อร่อยสุดก็คือนมช็อกโกแลต เคยกินนมช็อกโกแลตไหม
นมหนองโพ กิน
เออ ที่เป็นรสช็อกโกแลตน่ะ
นมโรงเรียนบอก
ไม่ไปกินอยู่ฟาร์มเนี่ยตอนไปทัศนศึกษา
จำก็ได้ป่ะ เพราะจำความได้ก็โตเลย
โรงเรียนเอกน่ะเคยพาไป
เจ้าไหนกระเทาเลย
จำก็โต
เออเออโตขึ้นอ๋อ
โต นี่จำความได้ประมาณออนุบาลสองปหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะ ก็ไม่ได้แล้วเหรอ
ต่ำกว่านั้นนะบ่ได้
อ๋อ อุ้ยกับไปนักศึกษาตอนปตอนประถมแหมกับประถมกับ
ไอ้
ประถมจำได้อยู่
หลายขวบแล้วดิแต่ว่าเอกน่ะเคยไป
ไอ้ เจอบอกว่าเอ๋มันเรา
ไปฟาร์มโชคชัยนี่ล่ะ
เราข่อยฟังเมื่อวานนี่
ว่า
ที่ยังไม่ยังไม่ดูเลย
เอาเรื่องเรื่อง
แล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันที่เอ๋มาเล่าให้ฟัง
ว่า
ว่าเอ๋มันตายแล้ว มันตายแล้วฟื้น
อะ จริงเหรอ
จริงพี่อันนี้เรื่องจริง
จริง อันนี้คือเพิ่งรู้ไม่มันก็ไม่เห็นไม่เห็นบอกใครเลย
อ๋อเหรอ
ขับรถแล้วก็เล่ามันก็เล่าให้มันฟังเมื่อวาน
เพราะพี่วัดหลับไงไม่รู้เรื่องอะไรเลยไง
ก็ง่วงนะเมื่อวานง่วงมาก
นี่แต่ก่อนนี่ไม่ได้ชื่อเอกนะ
อืม
นี่ชื่อว่าทัศน์
อืม
เออ
อืม ชื่อแต่เกิดเลยคือชื่อทัศน์
ทัช
ทัศน์แล้วก็เทพทัศน์
ทัชออเหรอ
แบบมันทัดใจอะมันแบบ
มันทัดใจอ่ะทัดดาวอุสยา
เออ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรเล่าให้ฟังหน่อย
น่ะพี่ อ่า ตอนนั้นอ่ะมันแบบเอกน่ะอยู่อนุบาลสอง
อืม
แล้วก็แบบว่า ไปเล่นน้ำกันนี่ล่ะ
อืม
ไปกับหมู่ด้วยความเป็นเด็กน้อยเนาะ
อืม
ไปวันแรกน่ะ ก็คือเล่นน้ำปกติ แต่ว่าพากันเล่นในพากันเล่นในนาแหม
เออ
แต่ว่าเอออุ้ยม่วนหลายจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
บัดทีนี้ก็เลยมื้อที่สองก็เลยไปอีกด้วยความเป็นเด็กน้อยว่าม่วนแล้วก็เลยอยากไปอีกบัดทีนี้คันเพิ่นอยากเปลี่ยนบัดนี้เพิ่นกลายเป็นว่าชวนกันไปเล่นในสร้างในหนองเลย
อืมอืม
อืม
อืม แล้วก็ไปนำกันสามคน ไปนำกันสามคนผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
อืมใช่คือเอก
ผู้ชายคือเอกไง
เออเออ
นั่นแหละแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบว่าความเป็นเด็กน้อยจำได้ว่าพากันดันกันลงแหมก็นั่งต่อแถวกันคือรถไฟนี่ล่ะ
อืม อืม
เพิ่นก็ว่าดันกันลงดันกันลงค่อยค่อยลงจั่งซี้นะ เออ แล้วทีนี้ก็แบบ ก็ตกลงไปปึ๊บ แล้วจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลยจำได้แค่ว่าแบบมือตัวเองน่ะไปแบบ
ตกลงสร้าง
แม่น <coughs> จำได้แค่ว่าไปจับเอาไม้ ไปซาวเอาไม้น่ะ แล้วก็ล้มลงไปเลยแค่นั้น
ก็คือว่าจมน้ำ
แล้วจากจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้ก็คือจมน้ำนั่นแหละ
อืม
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 วันนี้ยังไหนวันนี้หมู่ตาย
แล้วไปนำกันน่ะมีหมู่ตายคนหนึ่ง
โอ้สำหรับจมเด็กน้อยจมน้ำน้ำกันเลย
แม่น ก็คืออีกคนหนึ่งอะมันบ่ได้ลง
อืม
ก็คือดันกันนี่แหละแต่ว่า ลงไปดันลงน่ะแค่สองคนก็คือคนที่เสียแล้วก็กับเอก แต่อีกคนหนึ่งน่ะบ่ได้ลง
อืม
อืม
แต่เอกก็คือเดี๋ยวเราฟังเอกก็คือจมไปแล้วนะ
แต่ว่าเอกน่ะก็คือแบบพ่อน่ะก็คือว่าเอกอะสิบ่คืนแล้วเดะก็คือคิดว่าตายแล้วแม่นก็คิดว่าสิบ่คืนแล้วบัดนี้ก็เลยแบบเขาเจ้าจั่งใดบอกก็ต้องไปไปฟื้นไปปั๊มหัวใจอยู่โรงบาลนั่นแหม
เออ อืม
เออ พอตอนเอาขึ้นมาจากน้ำนั่นคือแบบว่า
ไปแล้วออนเอเล่แล้ว
ไปแล้วอ่อนแอแล้แล้ว
ตัวบวมมันเร็วสิไหม
ท้องไข่อึ่งลึงบวมเบิดแล้วจั่งซี้แหม
ก็เลยบวมเพราะเศร้าอยู่นี่
ผู้ใดเห็นวะมีคนเห็นบ่หือเนาะก็จำบ่ได้คือว่า
อันนี้ก็จำบ่ได้ รู้แต่ว่าเหมือนเลาบอกว่าเหมือนแม่ใหญ่นั่นขึ้นมาขึ้นมาแต่นาแม่ใหญ่น่ะไปสามข้าว
อืม
บัดนี้ขึ้นมาแต่นาแล้วก็มาหาหลานบ่เห็น
อืม
มีจมไปบักโดนติเดี๋ยวนี้เฮ้ยจั่งใด
บ่รู้เอกก็จำบ่ได้แล้ว
เออ
พอพ่อเว้าให้ฟังก็เว้าแต่โดนแล้วก็บ่ได้ถามเลาอีกหั้นแหม
อืม
จริงๆถ้าเกิดคนจมไปแล้วมันต้องตายนะหมายถึงว่าจมไป
อ้ายเคยจมน้ำสองเที่ยคันว่าเรื่องจมน้ำเนาะ
อืม
<coughs> เที่ยวแรกไปเล่นสางจั่งซี้ล่ะกับเอื้อยว่ายไปว่ายมาว่ายเทื่อที่สามไปฮอดครึ่งหนึ่งรู้เจ้าของว่าจม เอื้อยน่ะหยุมหัวขึ้นซาวขึ้นทัน สมัครน้ำอันนี้ก็จำความได้ ความที่สอง ความที่สองก็จำได้แน่ว่าจำได้แน่แต่แม่เว้าสู่ฟังโอ่งโอ่งมังโอ่งแดงแหม อันใหญ่ๆนั่น
อืม
หล้าอาบน้ำอาบน้ำจั่งซี้น่ะก็แล่นหนีแม่แล่นหนีอ้อมโอ่ง
นึกว่า
อืม
มันก็ตกลงไปในโอ่ง
โอ่งแดงคือโอ่งกินน้ำใหญ่บ้านเราแต่ก่อนน่ะแม่นบ่เออ
โอ่งใหญ่บ้านเราโอ่งแดงใหญ่ๆแม่ก็ซาวผมหยุมสองสามเที่ยได้ผมก็ดึงขึ้นถูกดึงผมสองเที่ยบ่ตายนะ
เนี่ย ข้างหน้าก็เลยไปเลยนะ
หน้าก็เลยถูกอะไรเดี๋ยว
ข้างหน้าก็เลยไปเลย
อัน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 อยู่โอ่งน่ะก่อน อันอยู่โอ่งน่ะจำความบ่ได้ปานใดดอกเพราะมันแต่น้อย
อืม
เออผมขนาดเราไปเบิดเลย
แรง แต่ว่าอันอันไหว้สร้างอะจำความได้
เออ
เอาขึ้นมาสั่งอ่ะ สั่ง
สร้างมันก็น้อยๆแต่สามันก็ใหญ่
อันนี้คิดว่าถ้าสั่งขึ้นทางเชียงหน้าคือสั่งสินะ
สร้างก็คือแบบว่า
บ่
บ่อน้ำที่เราขุดใช้เกษตร
บ่อน้ำ จอลึกๆเออลึกๆแต่ว่าน้อยอันนั้นเรียกว่าสร้าง
ในสวนในหยังเจ้าของซื่อซื่อนี่นะเอิ้นว่าสร้าง แต่ถ้าแบบ
โอ้ย
เรียกว่าเรียกว่าหนองอะไรเงี้ยก็คือแบบหนองเก็บน้ำก็สิใหญ่แหน่อืม
น้องก็ใหญ่ขึ้นสาก็ใหญ่ออกไปอีก
แต่ถ้าบึงนะก็คือบึง บึงก็คือกว้าง แต่ว่าไม่ค่อยลึก
บึงพระลานชัย
ว่าข่อยอีสานว่าแท้วะอีสานก๊อป
อีสานเซินเจิ้นบ่เธอ
อีสานเจน
มัน มันแล้วแต่ผู้เฒ่าเขาเจ้าสิพาเอิ้นเนาะ
เนี่ยนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าสร้าง
อืม สร้าง อันนี้คือเอิ้นสร้าง
เนี่ย
นี่นี่
เออ จั่งซี้ก็สร้างนี่
เอาคือภาษากัน
เธอหนองคือแบบมันต้องหนองใหญ่กว่านี้
สากับหนอง สาหรือหนองก็ได้อยู่สาก็สิกว้างออกมาอีก
ตัวนี้ว่ายนะเป็นแต่เด็กหน่อยไงเรียกว่าเป็นอย่างไร
ตะกี้อั่นตอนน้อยๆไปอันนี้น้ำสร้างเด้ไปจำได้กับพ่อขี่อั่นสามล้อไป อันกะคุถังไปตักน้ำสร้างมากินเทใส่แอ่งน้ำแดงสีแดงๆโอ่งน้อย
อืม
ๆสมัยบ่มีซื้อน้ำกินเด้ไปตักน้ำแอ่งน้ำสร้างมากิน
เออข้อยเคยอยู่
เออ
มันสิเป็นน้ำ เราไปตักน้ำกินคือแบบว่า
ใสๆเลย
เป็นสร้างที่เขาเจ้าขุดใหม่
แม่น
ไปเอาน้ำแบบนั้นล่ะมากิน
แล้วก็กับอั่นยามไปเก็บเห็ด <coughs> น้ำอยู่นำต้นไม้แหมอยู่นำต้นบกใหญ่นำอิหยังที่มันเป็นอั่นรูอันเป็นอันนี้ก็เอาเฮ็ดใบไม้เป็นลูกกล้วย ตักลงไปกิน
อะฮะ
หาเห็ดเดะ
เออ
สมัยแต่กี้อะกินง่ายอยู่ง่ายคักอยู่
มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะ
แม่นยามพออั่นอั่นเกี่ยวข้าวจั่งซี้เขาก็เอาเฟียงมาตัดแล้วก็เป่าปี่เฮ็ดปี่เป่าสมัยนั้น
เออเคยเฮ็ดอยู่เดะ แล้วก็แบบว่า ต้องบีบดีดีต้องตัดดีดีเดะ
แม่นบีบๆตัดโยๆเอาก็เป่า
คันตัดบ่ดีก็แตกแตกแล้วก็เป่าบ่ดัง
เสร็จปึ๊บกัน เอาตีนยำๆๆแล้วก็อัน
รู้จักไหมเนี่ย รู้จักไหม
อ้าวเอาตีนยำๆๆแล้วกัน
อะไร
เอาเฟียงที่เกี่ยวอั่นมามุงเป็นหลังคาเด้
รู้จักไหม
อหย่างอ่ะ
นอนบัดนี้
พูดถึงอะไรเนี่ย
อืม
ยามมื้อคืนนอนอยู่กระท่อม
ก็ฟังแกพูดสิ
เขาเอิ้นหยังก่อเฮ็ดเขาเอิ้นเฮ็ดเฮ็ดอันนี้แหม
เฮ้ยเพียง
เฮ็ดอันเถียงนาน้อย
บ้านบ้านเฟื่อง
เออบ้านเฟียงพ่อก็เปิดวิทยุสู่ฟังตั้งแต่สมัยนั้นเลี้ยงกันก็สิเป็นเป็นอันพากย์ในวิทยุดอกช่วยฉันด้วยจะอิหยังฟ้าผ่าโอ๊ยหนังผีหนังหยังเป็นเป็นในในวิทยุน่ะ
อืม
เออย้านกอดแม่นอน กอดพ่อนอนหลับจำได้คักสมัยอบอุ่นอบอุ่นกองเฟียงสิไปขุดจอแล้วกันเฮ็ดเป็นโพรงเข้าไปนอน
เออ
แม่น
หนาวๆอุ่นว่าซั่น
ยังยังยังไอ้ว่าเขาโชคดีบ่ที่เขาเกิดมาทันยุคนั้นทันเด็กน้อยสมัยนี้เพิ่นก็สิโทรศัพท์แล้วเด้
แม่นแม่น จริง
บ่ได้มีความอันนั้นเลย
สมัยอ้ายนี่ กินข้าวพร้อมกัน
แม่น
มีโทรทัศน์เคียงเดียวมาเบิ่งนำกันจั่งซี้แหม
เบิ่งเออ
น้อ แม่นอยู่อ้าย
อีหลีมีความสุขสมัยนั้นสมัยนั้นจำได้นะ
ตอนเป็นเด็กน้อยก็ม่วนอยู่เดะ แต่ว่าก่อนสิกินข้าวนี่คือแบบต้องตื่นเช้านี่คือแบบของเอกน่ะสิซุมื้อเลย แม่สิแต่งแบบว่าปิ่นโตให้ไปวัดก่อน
แม่นไปวัด
ไปวัดแล้วบัดทีนี้ลงมาก็จั่งมากินข้าว
สมัยนี้สมัยนี้ไปวัด เนี่ยมาไปวัดกับยาย
อืมว่าอีกน่ะ คือกันไปวัดไปวัดซุมื้อเลย
แม่นโตไปไปวัด
คันไปโรงเรียนก็เวลาไปโรงเรียนน่ะก็คือถ้าวันไหนวันจันทร์ถึงศุกร์คือต้องลุกมาใส่บาตรแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คือต้องไปวัด
อืม ไปวัดยายจะพาไป ไปวัด
ไปทำวัตรแลงพร้อมเดะ
ใส่บาตรวัดแดงโดดๆไป
ตอนนั้นยายพาไปซุมื้อเลยตอนนั้น
จำความได้
ว้าวคือจะเขาถอดแล้วเนี่ย
ไม่เท่าเมื่อห้าปีที่แล้วนี่เอง
เอ้าแกเป็นเด็กแล้วแบบให้ผู้ใหญ่พาไป
เหรอ
เออ มันแก่ตรงไหน
ก็เลยได้
อุทัยไม่ไปเหรอ
ก็เลยได้ซื้อวัดมาแตะพุ่นล่ะ
ฮะ อุทัยไม่ไปเหรอ
ไป แต่ว่าอย่าบอกนะไปแล้วแหละ
เจ็ดบวก
แต่ว่าอะไร
แต่ว่านั่นน่ะไปทำบุญแต่วันพระ แต่ว่าตื่นใส่บาตรไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นตื่นสวย
อื ม
ไม่เคยตื่นใส่บาตรแค่แค่แค่ทันรถโรงเรียนไปก็ถือว่าดีแล้วตก
ตื่นเช้า ชีชีวิตชีวิตเด็กบ้านนอกนี่ตื่นเช้าแต่บ่ได้ตื่นสายก็ก็มีอยู่ดอกโดนๆเทื่อพู้นน่ะขี่รถสองแถวแต่กี้ขี่รถสองแถวพู้นน่ะขึ้นทางเทิงพู้นแหม
อืม
เออคือมันจริงรถแต่
เออขึ้นทางเทิงอะปีนขึ้นไป
อ๋อนั่งหลังรถนั่งหลังรถโรงเรียนหลังคารถโรงเรียน
แม่นั่งหลังคาเออนั่งรถโรงเรียน ท่านสมัยนั้นก็ท่านเสร็จปุ๊บ
ซุมื้อนี้ก็มีอยู่เดะ
มีเสร็จปุ๊บแม่ก็ออกมอไซค์ให้
พูดออกมาใส่ดิ
ขี่มอเตาซุมื้อนี่แหมมอไซค์คันนั้นแหม
สาวกรีด
Honda Wave 125
อืม
เว็บร้อยเว็บร้อยยี่ห้า
ปื๊ดแม่นทน ทนคักทนแหน่
ร้อยยี่สิบห้าบ่
อืม
ว่าจะกินเราอยู่หากระแตงเออพูดถึงมาแต่งรถนะ
นี่แหละพี่น้อง
เอ๊ะ เซเว่นเขาจะไปซื้อของเนาะ
บอกนัวหัวมวนนะครับ เอาทีนี้ลำลาไปก่อนนะครับ
ยัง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 อยากเรา
เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้ว เผื่อมีเรื่องเล่าอะไรอีกก็ไว้เจอกันใน EP สองในคลิปต่อไปนะคร
ปีสองแม่อาจจะหยุดความโชคชั
ับ ใช่แล้ว
ย
โอเคพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนคร
พอั
บ
บ๊ายบาย
อีพีสองเรื่องของหน้ามาขีดแจกกินอันนี้มาคอ.